สวัสดีครับเดี๋ยว ท่านกำนันปิ่นเพชรจะแนะนำตัวเชิญเลยครับมีใครบ้าง
ค่ะ วันนี้นะคะก็ พวกเรานะคะ ก็พร้อมใช่ไหมคะผู้ใหญ่หมู่หนึ่งอยู่ไหนคะผู้ใหญ่หมู่หนึ่งอันนี้ค่ะผู้ใหญ่กาญจนาหมู่สองค่ะ
อ่า ผู้ใหญ่กาญจนาครับนี่
หมู่สองผู้ใหญ่ตุล
หมู่สองหมู่สองผู้ใหญ่ตุนโอ้อันนี้อันนี้ดังหน่อยอ่ะหมู่สาม
หมู่สองหมู่สามค่ะผู้ใหญ่แต้วนะคะ
อ่าหมู่สามผู้ใหญ่แต้วเนี่ยคนนี้ก็ดังนะครับอันนี้อันนี้หมู่อะไรนะฮะ
ค่ะ หมู่หนึ่งค่ะหมู่สี่ผู้ใหญ่อยู่ที่วัดโพค่ะ
หมู่หนึ่งครับเนี่ยอ่ะ โอเควัดโพนะฮะ
อ่าเฝ้าระวังอยู่ที่วัดโพธิญาณนะคะแล้วก็หมู่ห้าค่ะผู้ใหญ่นุนะคะ
โอเค ครับ ครับหมู่ห้าผู้ใหญ่โน้สวัสดีครับอันนี้รูปหล่อครับอ่า
อ่ารูปหล่อหมู่หกก็ผู้ใหญ่เฝ้าระวังอยู่ในพื้นที่นะคะ
หมู่หมู่หมู่หก โอเคครับ
หมู่เจ็ดอยู่ในพื้นที่ค่ะแล้วก็หมู่ที่แปดค่ะผู้ใหญ่ก๊อฟนะคะ
หมู่เจ็ดนาที หมู่ที่แปดนี่ครับสวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสวัสดีครับครับ
ค่ะหมู่หมู่ที่เก้ากำลังตามมานะคะแล้วก็หมู่ที่สิบเฝ้าระวังอยู่ในพื้นที่นะคะหมู่สิบเอ็ดเฝ้าระวังอยู่ในพื้นที่ก็หมู่สิบสองก็กำนันค่ะ
โอเคครับ อืม ครับ
ก็มาครบทุกหมู่บ้านเลยนะคะผู้ใหญ่ไม่ได้มาก็ส่งผู้ช่วยมานะคะก็ในค่ำคืนนี้เราก็จะเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำนะคะเพื่อที่จะได้
น่าชื่นใจมากเลยนะครับของคนหัวรอที่ มีผู้นำได้เยี่ยมขนาดนี้นะครับ
แก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีนะคะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะคืนนี้ทั้งคืนไหมคะคืนจ้าทั้งคืนไหมคะขอเสียงหน่อยค่ะ
กำนันปิ่นเพชรภูลสวัสดิ์ครับตำบลหัวรอนะฮะ ดูไว้นะครับเออเรา เราอยากจะได้ผู้นำ ผู้นำที่ที่ได้ขนาดนี้นะครับ
เย้ ทั้งคืนนะ
ทั้งคืนไหมครับ
คะ
เฮ้ ทั้งคืนไหมครับเฮ้ ทั้งคืนไหมครับเฮ้ โอเคฝากเลยนะครับหัวรอ Festival สวัสดีครับ